สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสแล้วนะคะ เห็นของตรงหน้าทุกคนไหมคะ นี่คือของที่เบสจะเอาไปเรียนด้วยในวันพรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันเปิดภาคเรียนเทอมที่สองนะคะ เป็นวันแรกของเบส เบสก็เลยกะว่าจะจัดกระเป๋าไปเรียนก็เลยจะมาอัดคลิปไปพร้อมๆกับทุกคนด้วยนะคะ คือจัดจริงๆแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะทำคลิปลงในช่อง Best Best Everyday นะคะ แต่ว่าเกรงว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าพี่เบสมีการเปิดช่องทางมาอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะคะ เอาไว้อัปเดตเป็น Daily นะสำหรับแบบว่าเออวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับวิดีโอบล็อกหรือว่าที่ใครๆเขาเรียกว่า vlog หรือเปล่านะ ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเบสก็มีการอัปเดตคลิปไปแล้วสองคลิปด้วยกัน คลิปแรกเนี่ยจะเป็นการแนะนำนะคะว่าช่องนี้เกี่ยวกับอะไร แล้วก็อีกคลิปนึงเนี่ยจะเป็นเริ่มเป็นแบบว่าเป็น daily ของเบสแล้วก็คือเบสจะพาแบบเดินสายกินนะคะ ลักษณะของคลิปจะออกแนว outdoor มากกว่านะ ก็คือหมายความว่าอัดคลิปข้างนอกบ้านมากกว่าในบ้านนะคะ แตกต่างจากช่องนี้นะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจการอัปเดตชีวิตของเบสเป็น daily อ่ะ สามารถไปกดติดตามได้ที่ช่องที่มีชื่อว่า Best Best Everyday นะคะ B E S T B สาม Z S T นะคะ แล้วก็วรรค Everyday เลยคือเบสชีวิตของเบสทุกวันนะประมาณนี้นะคะ คือเบสยังไม่มีการแบบอ่าประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่ามีการประกาศทางช่องทาง Facebook Fanpage แล้วก็ไลน์กลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศทาง YouTube เลยก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปกดติดตามเอาไว้ก่อนได้เลยนะคะ มีคลิปลงไปแล้วประมาณสองคลิปนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปอื่นๆจะตามมาแน่นอนนะคะ ส่วนใครไม่สนใจชอบการรีวิวของพี่เบนอย่างเดียวก็อยู่ช่องนี้เหมือนเดิมก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจัดกระเป๋าของพี่เบสเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นของทั้งหมดนะคะ ที่เบสเตรียมมาว่าจะเอาไปในวันพรุ่งนี้ เยอะไหมเยอะมากเลยนะคะ ดูตารางสอนพรุ่งนี้มีเรียนทั้งหมด สี่ วิชาด้วยกันเบสก็กะว่าจะเข้าทั้ง สี่ วิชาตั้งแต่เช้า จนถึงเย็นเลยนะคะ คงจะเหนื่อยมากน่าๆดูเลย <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างก่อนขออนุญาตขยับมาใกล้นิดนึงนะคะ อย่างแรกฝั่งนี้นะคะ แอบเห็นตรงนี้รกๆ <laughs> ฝั่งนี้นะคะคือกระเป๋าเป็นกระเป๋าส่วนตัวนะคะ ก็จะใส่ของมีค่าไป ของที่เบสเอาไปด้วยในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือที่เบสใช้อัดอยู่ กระเป๋าสตางค์ล่มอะไรพวกนี้นะ จะจะตามที่เบสเปิดให้ดูใน What's in my bag เลยนะคะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ จะมีกล่องดินสอ มีอุปกรณ์ในกล่องดินสอนะคะ ก็จะมี Zig Cleancolor สองนะคะ มี Decorat ทั้ง สี่ อัน มี Mycolor บวก Livecolor นะคะ ปนๆกันอยู่ แล้วก็จะมีไฮไลท์กากเพชรแล้วก็ไฮไลท์ลบได้ Sanrio นะคะ แล้วก็จะมี ตัว Liquid Tape นะคะ เบสใช้เป็นของมูจินะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะ ที่เคยบอกไปแล้ว จะมี Pentel นะคะ ไส้ดินสอ สอง บี ศูนย์จุดห้า นะคะ มียางลบเดโคลัสนะคะ แล้วก็มียางลบปกติ มีไม้บรรทัดนะคะ ปากกาดินสอที่เบสเลือกไปในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเจ้าตัวชิเชียนะคะ ขยับมือได้ แล้วก็จะมีปากกา ห้า สี My Melody นะคะ แล้วก็จะมีปากกาหัวโต Daisy Duck นะคะ ปากกาลบได้นะคะ สาม สีมาลาย My Melody นะ แล้วก็จะมีอิซาลาซาตัวนี้เนี่ย ที่ชอบสีมันก็เลยว่าจะเอาไปใช้นะคะ แล้วก็ดินสอเหลาไส้สองแท่งนะคะ ซึ่งเป็นดินสอเหลาไส้แท่งโปรดของเบสเลย ก็คือจะเป็นของคุรุโตกะนะคะ สองลายก็จะมีลายรวมดิสนีย์นะคะ สีฟ้า หลายๆคนชอบชอบลายนี้ของเบสมากเลย แล้วก็จะมี อาลาย My Melody นะคะ แล้วก็จะมีกล่องกล่องปากกาไฮไลท์ อันนี้แยกออกจากนั้นคือเบสจะใส่แยกกันนะคะ จะเป็นของ Colorful Day ครบทั้งหมดทุกสีเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นประมวลกฎหมายในเทอมนี้เนี่ยเบสเรียนวิแพ่งวิอาญานะคะ ก็จะเป็นประมวลกฎหมาย ซึ่งเป็นกระบวนกฎหมายธรรมดา แต่ว่าเบสได้มีการแต่งด้วย Hello Kitty ทั้งเล่มเลยนะคะ เพื่อให้คนรู้ว่านี่คือของเบส ข้างหน้าก็จะเป็นตัวคิตตี้นะคะ แล้วก็แปะแปะ ข้างหลังมาดูข้างหลังเห็นไหมน่ารักไหม แล้วก็อันนี้เป็นขอบขอบนะคะ เขียนว่าเบสเบสแล้วก็มี YouTube ด้วยนี่ ใครขโมยไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากแต่งแบบหนังสือเป็นแบบเบสเนี่ย เบสจะบอกว่าอย่าเพิ่งทำตอนนี้เลยดีกว่า เพราะว่าน้องๆหลายๆคนยังอยู่ในภาคบังคับอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะว่าเอา เอาไว้น้องๆที่อยู่ในชั้นมหาวิทยาลัย หรือว่าแบบชั้นเรียนต่อแบบของเบสดีกว่านะ ที่สามารถที่จะแต่งอันนี้ได้ตามอำเภอใจเป็นอิสระนะคะ วิธีการแต่งของเบสเนี่ย เบสจะเอาตัวกระดาษ เอ สี่ นะคะทำการแปะรอบอันนี้นะ แต่ว่าตอนทำเนี่ยไม่ได้อัดคลิปมาเพราะอะไร เบสใช้เวลาทำเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นวันเลย มันมันทำยากมากเลยนะคะ ใช้ เอ สี่ แล้วก็แปะแล้วก็ใช้ตัว marker หรือว่าสีเมจิกนะคะ ระบายเป็นสี แล้วก็แต่งเป็นภาพนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษที่เบสปริ้นมาจากคอมแล้วก็ตัดแปะนะคะ ตัวนี้ก็วาดเองนะ แล้วก็จะมีชื่อตัวเองใช่ไหม ด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ คือใช้ เอ สี่ แปะนะ อันนี้จะเป็นกระดาษสีแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ เป็นไม่ใช่สติกเกอร์ เป็นเทปอะค่ะ เป็น เทปเทปเทปตกแต่งอะเรียกว่าอะไรอีกชื่อหนึ่งเทปตกแต่งนะคะ เป็นลายคิตตี้เบสก็จะแปะไป แล้วก็ข้างหลังมีการวาดเป็น Hello Kitty เจ้าพวกนี้เบสใช้การลอกลายหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนวาดรูปไม่เก่งนะ ก็จะได้เป็นประมวลกฎหมายคิตตี้แบบนี้นะคะ ที่เบสจะเอาไปเรียนด้วยวันพรุ่งนี้นะ ก็จะใช้ตลอดเทอมเลยนะคะ เล่มนี้ แล้วก็จะมีสมุดโน้ตนะคะ ทั้งสี่เล่มก็คือสี่วิชานะคะ การเตรียมสมุดโน้ตของเบสเนี่ย เบสได้มีการเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็คืออย่างเช่น เรียนในวันจันทร์เบสจะมีการแปะ แปะ Post-it flag อะค่ะ ตรงข้างๆว่าเป็นสีเหลืองก็คือเรียนวันจันทร์นะคะ มีการเขียนชื่อวิชานะคะ ชื่อวิชาเบสเขียนง่ายมาก ก็คือการตัดกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาเป็นแบบเป็นแบบนี้แล้วก็เขียนแล้วก็เอาสกอตเทปแปะทับนะคะ แล้วก็มีการติดชื่อเล่มนี้ลืมติดชื่อเดี๋ยวค่อยไปติดละกันนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะก็จะแบบมีการเขียนชื่อวิชาอยู่สุพิชาจันยาเบนนะคะ สคูลเนติบัณฑิตโน subject อะไรนะคะ เรียนเวลาไหนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การเตรียมตัวไปเรียนทุกวิชาของเบสนี่มีการเขียนชื่อวิชาแต่ละวิชาลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเทอมนี้เนี่ยมีถึง ยี่สิบ วิชา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นไปได้ที่ว่าจะลืมนะคะ <laughs> ลืมว่าแบบวิชาไหนเป็นอะไรก็ควรจะเขียนให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือสี่เล่มที่เบสจะเตรียมไปในวันจันทร์นะคะ อันต่อไปนะคะเป็นกระติกน้ำนะคะ กระติกน้ำเก็บความเย็นเบสยังไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ เอาไว้พรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ ก่อนออกจากบ้านก็จะเติมน้ำเย็น เตรียมเอาไว้ไปเรียนนะคะสำหรับตัวนี้เบสซื้อมาจาก Sanrio นะคะ ราคาก็พันกว่าบาทนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวกระเป๋านะคะ กระเป๋าถือที่เบสจะใช้ใส่พวกเอกสาร ตอนแรกเบสใช้เป็นของ Sanrio ลาย My Melody นะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่ามันจุน้อยมากเบสก็เลยไปซื้อแบบนี้มา ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากพันทิปงามวงวานนะคะ ราคา สองร้อย กว่าบาทเอง ถามว่าของแท้ไหมเบสหา copyright ของ Sanrio ไม่เจอ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันมี tag ที่เป็น copyright Sanrio หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูในคลิปรีวิวของคิตตี้ราคาไม่แพงนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะ โอเคค่ะ พูดมานานแล้วเริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ เดี๋ยว เราไปเตรียมของเข้ากระเป๋ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเข้ากล่องดินสอก่อนเลยนะคะ ก็คือกล่องดินสอคู่ใจของเบสดำปิดปีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นการ mix กันหลาย ๆ คลิปมากเลยนะคะ เพราะว่าเบสก็เคยรีวิวการแบบว่าจัดกระเป๋าดินสอไปแล้วเนาะ อ่า เริ่มจากอันนี้เลยนะคะ Zig Zigcleancolor สอง นะคะ เราจะใส่กระเป๋าดินสอไปเรียนด้วย เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่สุดเลยนะคะ ก็ใส่ไปเลย เบสจะใส่ ดินสอปากกาในลักษณะที่เรียงไปในทางหัวเดียวกันนะคะ หัวไปทางเดียวกันนั่นแหละ <laughs> หัวท้ายทางเดียวกันนะคะ จากนั้นเนี่ย เราจะมาเอาเจ้าพวก Mycolor Livecolor ที่แท่งเล็กๆนะคะ แล้วก็ปากกาเขียน ซี ดี ใส่ลงไปด้วยนะคะ อันที่สอง อันต่อไปนะคะปากกาไฮไลท์นะคะ ก็เบสจะเอาไอ้พวกนี้ใส่กล่องดินสอ เพราะว่าเผื่อว่าเวลาเรียนเนี่ยไม่มีที่วางกระเป๋านะคะ เบสก็จะเอาพวกนี้เนี่ย อ่าใส่ในกระเป๋าดินสอเพื่อที่ว่ากล่องดินสอจะได้วางในโต๊ะของเราแล้วก็แบบไม่ต้องมานั่งหาที่วางนะคะ ซึ่งแตกต่างกับไฮไลท์อีกกล่องหนึ่งที่เบสจะแบบพกไปเฉยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ตอนเรียนด้วยนะคะ จะใช้ตอนอ่านมากกว่า แล้วก็อันต่อไปนะคะ จะเป็นพวกปากกาพวกนี้ปากกาดินสอพวกนี้นะคะ ไม้บรรทัดเนาะ ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันแพงแล้วมันค่อนข้างจะพังง่ายนะคะ ถ้าหากว่าโดนกดทับเบสก็เลยต้องเอาไว้ข้างบนบนนะคะ อ่าไส้ดินสอใส่ไปในช่องช่องเดียวกันกับ liquid tape เลยนะคะ เบสจะชอบใช้เป็น liquid tape มากกว่า liquid น้ำนะคะ เพราะว่า liquid น้ำเนี่ยมันจะชอบเลอะ ทำฝาหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นยางลบสองอันนะคะ เป็นยางลบเดคอรัสอันนึงยางลบปกติอันนึงเบสจะใส่ไปในช่องเดียวกันทั้งคู่เลยนะคะ เพื่อแบบเวลาหยิบเนี่ยเราจะได้รู้ว่านี่คือยางลบนะคะ เห็นไหม พอจะมองเห็นไหมคะ นี่นะคะ ใส่ไปในช่องมันจะมีช่องอยู่นะ เบสต้องดันๆนิดนึงเพราะว่า เบสใช้มือเดียวไงคะ ปกติจะใช้สองมือมันจะถนัดกว่านี้นะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยบนสุดจะเป็นเดโคลัสนะคะ เดโคลัสเบสเลือกมาทั้งหมดสี่ลายที่จะเอาไปเรียนด้วยนะคะ จะมีลายแรกเป็นลายแอเรียล ไม่รู้ทำไมถึงหยิบแอเรียลไปเรียนด้วยพรุ่งนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะมีลายสุนัขนะคะ แล้วก็จะมีลายโบค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นลายลีลาคุมะกับโคริหัวใจนะคะ เอาไว้ไปเป็นหัวข้อใหญ่เนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าดินสอของเบส เดี๋ยวเบสรูดซิปเลยนะคะ คลิปนี้เสียงเหมือนแหบนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเหมือนกัน รูดไม่ถนัดเลย <laughs> เดี๋ยวไปรูดซิปก่อนละกันนะคะโอเคค่ะ รูดซิปเสร็จเรามาวางไว้ตรงนี้นะคะ กับเจ้ากระเป๋าที่แบบ เขาเรียกว่ากระเป๋าอะไร กระเป๋ากระเป๋าถือส่วนตัวนะคะ ไว้ด้วยกันก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเตรียมกระเป๋าถือที่เป็นกระเป๋าใส่หนังสือเลยนะคะ ข้างในบอแบมากๆเลยนะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยว วางอย่างไงดี <laughs> วางอย่างนี้แล้วกันนะ อันแรกสุดเลยนะคะ ที่เบสจะใส่ไปในกระเป๋าด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมวลกฎหมายนะคะ ประมวลฉบับคิตตี้ของเบสนะคะ สีชมพูหวานแหววน่ารักน่าเรียนน่าอ่านมากๆเลยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะแบบมาเป็นแรงบันดาลใจของเราในการอ่านหนังสือนะคะ เบสรู้สึกว่ามีแบบนี้แล้วเบสอยากเรียนมากขึ้นนะ ใส่ไปในกระเป๋าเลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่สุดก็เลยจะใส่วางไว้ล่างสุดนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นสมุดนะคะ สมุด ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะตามตาม <laughs> แล้วก็จะตามด้วยขออภัยนะคะ ตามด้วยกระติกน้ำเก็บความเย็นนะคะ Hello Kitty อ่า เห็นไหมทุกอย่างแทบจะเป็น Sanrio หมดเลย แล้วก็จะตามด้วยกระเป๋าดินสอหรือว่ากล่องไฮไลท์ ปกติแล้วไฮไลท์เบสจะใส่ในถุงผ้านะคะ Hello Kitty แต่ว่าเนี่ย กำลังงงตัวเองอยู่ว่าจะใส่อันนี้หรือใส่ถุงผ้าดี เปลี่ยนเป็นถุงผ้าดีกว่าไหมค่ะเบสก็ไปทำการไปหยิบถุงผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนมาใส่ถุงผ้าคิตตี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เป็นคิตตี้ทั้งตัวแล้วแบบไม่ได้ เราต้องจะต้องเป็นคิตตี้ทั้งตัวนะคะ พรุ่งนี้ อ่า ใส่ไฮไลท์ทั้งหมดลงไปเลยนะคะ คือทำไมเบสถึงเลือกเป็นกล่องใสตอนแรก เพราะว่า อืม คิดว่ามันจะทำให้ กระเป๋าเบาอะค่ะ แต่ว่าลืมไปว่าถุงผ้าก็เบาได้ แต่ถุงผ้ามันจะไม่ค่อยเป็นรูปทรงไง อ่ะ ใส่ถุงผ้าไปก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ยังมีเวลาคิดอีกเยอะนะ ก็ใส่ถุงผ้าไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะใส่สุดท้ายแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัวกระเป๋าดินสอใส่ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะ ทีนี้เนี่ย ใช้มือเดียวรูดถุงผ้า <laughs> ถุงผ้านะคะ ที่เป็นกระเป๋าไฮไลท์ก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปทางนี้ ทางไหนที่มันมีรูที่จะใส่ลงไปได้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คือเบสเป็นคนค่อนข้างพกของไปเรียนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนบ้างอะค่ะ อาจจะแบบว่า อันนี้ไม่พอหรือว่าอยากต้องการอันนี้เพิ่มเติมเราจะได้สามารถหยิบใช้ได้เลยไม่ต้องรอไปถึงบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพกระเป๋าของเบสหลังจากที่เบสจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าเรียนก็คือจะเป็นตัวนี้เลย พรุ่งนี้เราจะได้ถือไปเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็กระเป๋าแบบพกพานะ ก็จะเป็นแบบ เนี่ย ทั่วๆไปที่เบสเปิดให้ดูใน What's in my bag นะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือด้วย มีเครื่องหนึ่งเป็น Note สี่ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งอัดคลิปอยู่นะคะ เป็น iPhone หก เอส ก็จะเอาไปทั้งสองเครื่องเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ พร้อมหรือเปล่าในการเรียนครั้งนี้ไม่ค่อยพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า รู้สึกว่ายังขี้เกียจอยู่เลยอะค่ะ ยังไม่ค่อยอยากไปเรียนเลย แต่ว่าเหมือนมันเป็นหน้าที่เนอะ ก็ต้องไปเรียนนิดนึงนะ ก็ยังไงเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยเหมือนกันนะ สำหรับการสอบการเรียนอะไรพวกนี้เนี่ย เป็นปกตินะคะ ที่ทุกคนจะต้องพบกับความผิดหวังหรือความแบบ มันไม่สมดั่งใจปรารถนาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวว่างๆเบสจะมาทำคลิปวิธีการรับมือกับความผิดหวังละกันนะคะ ก็ทำไมต้องพูดสิ่งนี้ขึ้นมา เพราะว่าพูดถึงเรื่องเรียนแล้วทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกันหมดละค่ะ ไว้ว่างๆละกันนะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวเรื่องแบบเกี่ยวกับการจัดกระเป๋าไปเรียนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเบสด้วยนะคะ ถ้าหากไม่ชอบเนี่ยก็ติชมได้พอสมควร แต่ว่าไม่ต้องด่ากันใต้คลิปนะคะ เพราะว่าเบสไม่ชอบแล้วก็เบสเป็นคนอย่างที่บอกไปค่ะ เบสเป็นคนเก็บอารมณ์โกรธไม่อยู่นะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Best Best Everyday สำหรับคนที่อยากติดตามการอัปเดตชีวิตของเบสนะคะ ตัวนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากติดตามไม่เป็นไรนะคะ ชอบการรีวิวอย่างเดียวก็กดช่องนี้ไว้นะคะสำหรับใครที่อยาก อ่ารู้ว่าวันๆเบสไปไหนบ้างทำอะไรบ้างนะ ติดตาม everyday ดีกว่านะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ลืมบอกไปว่าถ้าสมมติว่าติดตาม everyday ไม่ได้หมายความว่าเลิกติดตามช่องนี้นะคะ หมายความว่าติดตาม everyday ด้วยช่องนี้ด้วยเนาะก็สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย